ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผมช่วงออกทัวร์ของเรานะครับกับพายชัยมงคล พายน้ำแดงนะครับผม วันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะมืดนะครับ เป็นอึมครึมนะครับเหมือน เหมือนฝนจะตกครับวันนี้ครับ วันนี้เราเดินนะครับผมเดินเข้าหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านอยู่ไม่ไกลนะครับ เดินชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศบริเวณ ท้องทุ่งนานะครับ วันนี้ อากาศเย็นครับตอนเช้าๆนะครับ ก็สำหรับเช้านี้นะครับเราก็คงจะต้องพักกันเลยนะครับเพราะว่า ดูเหมือนท่าทางเหมือนฝนจะตกนะครับ พอดีเราเดินมาเจอนะครับ ที่พักนะครับ เป็นศาลานะครับ มีศาลาพอดีนะครับก่อนจะเข้าหมู่บ้านนะครับ เราก็เลยต้องทำกันพักเลยนะครับเพราะว่าจะไปต่อก็คงจะเป็นฝนนะครับ คงจะไปไม่ได้นะครับผมก็เลย พาช้างนะครับทั้งสองเชือก พัก เป็นบริเวณศาลานะครับผมเหมาะมากเลยครับ สำหรับ พักเช้านี้นะครับผมของทีมงานนะครับ เนี่ยเจ้านี่ละเอาเลย ปลูกเลยปลูกเลยปลูกซ้ายนี่ปลูกได้ นี่บริเวณหญ้าอุดมสมบูรณ์นะครับผม อันนี้ชัยมงคลของเราก็จะอยู่หลักนี้นะครับ วันนี้ได้อาหารโปรดนะครับผมนี่ครับผม เป็นต้นไทรนะครับผม ต้นไทรขนาดใหญ่นะครับ ก็หลังจากที่ ทานครับผม ผมก็ออกมานั่งดูเจ้าชัยกินหญ้านะครับ นี่นะครับผม บริเวณหญ้านะครับอาหารที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะครับวันนี้ครับ แถมมี ร่มไม้ใหญ่ๆให้อาศัยอยู่ด้วยครับวันนี้ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะเป็นใจนะครับผมเจ้าชัยมงคล กินเอากินเอานะครับผมไม่หยุดตั้งแต่เช้านะครับ ท่าทางก็คงจะถูกใจนะครับผมวันนี้นะ อ้วนมากเลยครับผม เนี่ยจะเป็นหมูแล้วครับปีนี้ครับเจ้าชัยมงคล นี่ตูดนะครับดูบั้นท้ายนะครับจะไม่เหมือนช้างผู้นะครับ บั้นท้ายจะออกแนวเป็นช้างเมียนะครับช้างพังไปแล้วนะครับ อากาศอย่างนี้นะครับอากาศเย็นๆอย่างนี้ครับก็กินได้ทั้งวันนะครับช้าง แต่ถ้าอากาศร้อนนี่ก็ ไม่สู้เหมือนกันนะครับ ก็หลบแต่ต้นไม้อย่างเดียวอาศัยร่มอย่างเดียว ก็พรุ่งนี้นะครับผมเรามีกิจกรรมนะครับที่จะเดินทางไปที่ จังหวัดสกลนครนะครับผมพรุ่งนี้ ตอนเช้านะครับผมมีกิจกรรมที่ นั่นนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ พ่อแม่พี่น้อง หรือ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยู่ใกล้ๆนะครับกับตัวเมืองสกลนคร ก็เชิญได้นะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับผม เริ่มเริ่มงานตั้งแต่ช่วงเช้านะ เป็นงานวันวาเลนไทน์นะครับผม จัดกันวันวาเลนไทน์ครับ ก็ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้ว่านะครับให้เชิญมาร่วมงานนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเริ่มตั้งแต่เช้านะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ รับชมนะครับคลิปของทางช่องพาชัยมงคล ด้วยดีเสมอมานะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับทุกๆการติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาจากกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ